สวัสดีค่ะ มีรถ eco car ห้า ประตูสภาพไปสวยมือแรก สภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเองนะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสองสีนะคะ สีดำผสมกับสีเทาค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ ไมล์ห้าหมื่นกิโลแท้นะคะ book service ครบ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ กล้องรอบทิศทางนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ไมล์แท้นะคะ ห้าหมื่น กิโลเองนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car ห้า ประตูนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ขับดีประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ โหด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ สองวันทำการทราบผลนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันสอง เบนซินนะคะ เครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะคันนี้ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ สภาพดีนะคะ ปี สิบเก้า เลขไมล์ห้าหมื่น มือแรกสภาพป้ายแดง รับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ขับดีบอดี้สวยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ